สวัสดีค่ะ โดนปานใดแล้วน้อบ่ได้มาไลฟ์สด สู่พี่น้องเบิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมสองท่านนะคะ นานจนจำไม่ได้ โดนแล้ว เพราะว่าเวลาวุ้นไปหน้างานส่วนมากจะไม่มีสัญญาณ สัญญาณมันบ่อำนวยมันเลยไลฟ์สดบ่ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้างานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะคะ ไอ้นี่เป็นหน้างานใหม่ เอฟ ซี ตลอดกาลขอบคุณมากค่ะ หน้างานใหม่ของเราภาพชัดบ่พี่น้อง ภาพชัดบ่ ร้อนคัก เทิงแดด เทิงมืด เทิงสิฝน สรุปจักสิตกบ่ตกฝนก็ได้ ลางหม้องฝนบ่ตกแต่ว่าหลังคาเพิงหมด อากาศร้อนมาก เขาเจ้าหาปลาเบิดมื้อ อันนี้บรรยากาศรอบๆหน้างานนะคะ ที่พักของเรา ตอนนี้เรายังไม่เอาเต็นท์มากาง หม้องนี้หม้องเฮ็ดครัว เรารอเอาเต็นท์มากางก็สิได้มีร่มอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ตามยถากรรมไปก่อน ตีเล็กไปประจำการอยู่นู่น อยู่ปากท่ออยู่ใกล้แมคโครโกเบพู้น ส่วนวุ้นผูกเปล นอนเล่นอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาเจ้าหาปลาได้หลายหลาย เดี๋ยววุ้นสิพาไปเบิ่ง อันนี้เขาเจ้าหาปลา สวัสดีค่ะ
แกจับมือเปล่า เดี๋ยวมือเปล่า เพราะนั้นแกมุดจับปลาได้
ยายทับแล้วติแม่
ยายทับอยู่ก็ หลานเอ้ยทำยังไงเนาะ
สวัสดีค่ะ
สบายเนาะ อยู่ดีสบายเนาะ
เตรียมดังไฟเผาปลา คนไป คนไปเอาปลาอยู่ไสบุ บ่แม่นหลับได้สองตื่นแล้วติ
นางจับเน่าลงมาทุกคนล่ะ
ตาลิโตนสาดเนาะ นั่งถอดเงางอกๆพะนะ
นางจับเน่ามากมากทุกคนเลย
ผู้หาก็หา ผู้ขุดก็ขุด พิกัดหน้างานของเราก็อยู่ที่บ้านหนองทับ ตำบลบ้านด่านนะคะ อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้เราลุยงานอยู่สามคันนะคะ ส่วนซันนี่อีกคันก็รอช่างมาทำนะคะ เฮ็ดแล้วล่ะ แต่ว่าหั้งเหลืออิหยังบ่รู้ อุ่นก็จำบ่ได้ ส่วนหน้างานฝั่งนี้ก็ ลุย ลุยงานรอ รออีกคันมาเสริมทัพก็จะเป็นสี่คันนะคะ จะเป็นซันนี่สองคัน ซันนี่สาม
ง่ายง่ายง่าย
แล้วก็มีโกเบคนขับใหม่นะคะ ของฟ้าบันดาลก่อสร้าง
ที่ทางนั้นมันจะล่มมันจะต่ำ ล่มมาผ่านมาเลย
ซันนี่ อีกคันก็จะเป็นปาเจ้า อีกคันหนึ่งก็ครูไอซ์ อีกคันก็มาใหม่ ส่วนคันที่ยังไม่ได้ทำงานก็ จาน จานวุฒิขับ ฮ้อนแฮง ฮ้อนคัก ฮ้อนแน่จ้ะ ฮ้อนอีหลี ฮ้อนอีหลอ พออยากถอดผ้าย่างพู้นล่ะ คันบ่ย้านคนตื่น
อืม
<laughs>
อยากมืดไหม
เป็นตาฝนตกเนาะ
แม่นเป็นตะมาบอกไงแม่วุฒิ
มันอ้าวเป็นตาฝนตก วุ่นจนบ่มีหม้องสิย่างหลบไปหลบมาอยู่ มันร้อนแรง ร้อนร้อน ร้อนเป็นตาบึ้ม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  แม่แม่ได้เปิดเบิ่งก๊อกน้ำเรายัง
บ่ คุณ มันบ่คุณก็ว่าจะไหล
อย่าว่าถอดแว่นตาใส่นำกันได้ ฮึแม่ <laughs> เดี๋ยว อย่าคาย เจ้าคือได้ <laughs> เจ้าคือได้เอาแว่นตา แม่ไปใส่สายตาเดียวกันติ
ว่าเห็นหัวหัว
<laughs> โอ้ อันซุมื้อนี้ได้ใส่แว่นตานำกันแล้วเด้อบาดนี้
เป็นแล้วมันเป็นบ่ขาวบ่ของหมอเจ้าเนี่ย
<laughs> อิ๊ว
นกเส้นดำนี่ล่ะ
เบิ่ง <laughs> บ่เหลียวอั่น คนถอนก็บ่ให้เหลียวบ่เห็นดอกเนาะ คนให้ถอนก็ดาย เอาเอาเอาพู้นน่ะมันมืดมาพู้นนั่นน่ะ มันมืดมาแต่ว่ามันบ่ตก เจ้วุ้นหัวเราะแซ่บแซ่บให้ฟังอีกแหน่
ลองพูดไปปลาเด้อนะการบอก
เดี๋ยวมาได้
เจ้าเป็นบ้าติสิมาให้คนหัวเราะให้ฟัง
ก็ไปขี่รถปิกอัพไปเดี๋ยว
ไปไสเต็มกระดาแล้วติ
เพิ่นเอิ้นแก้วปลา
โอ้จากเข้าเจ้าเอิ้น
ไปหาปลามาแม่น้องวุ่น
เตรียมเผาซะแหมเราเตรียมดังไฟเผา
ขี่รถอ้อมเลย
พู้นแหมแผนกให้ไปเอาปลาแหมไปนั่งอยู่ปากท่อมิดอิ่มซิม จักได้จักบ่ได้
เอิ้นอาการมาโอ้ยนั่นปฏิมาปลาน้ำอาการขึ้นมาเร็วๆ
งานห้าหมุนทิ้งกับซื้อ
ย่างหาหม้องซน
ตายแล้วเนี่ยเกี่ยว
ร้อนร้อนร้อน
บ่พออืม
พู้น เพิ่นอยู่มุมพู้นแล้ว
โอ้จะอื่นให้ยังดอกข้านไป
นี่เดี๋ยวยืมรถเพิ่นไปน่ะมอไซค์นั่น
อืมยังเออไปตักนี่
นี่นี่เอารถพ่อใหญ่สีชมพูนี่ไปเพิ่นบ่รู้ดอกเพิ่นลงปลาอยู่ <laughs> เจ้าของหนองน่ะเอารถมอไซค์ไป
ไม่นะคุณ เอ้ยเอาจนเปียกรถแม่
ย้ายด่วนย้ายด่วน แม่อย่าให้บาปเด้อแม่เด้อ มันสิว่าอย่าให้บาปมันสิคุบหัวแม่ซะล่ะ <laughs> สิเอามาทางพี่จั่งบ่ร้อน
น้ำไปคนเดียวเลยเปียกเบิดแม่แม่แม่เจ๊ใหญ่แม่นอนอยู่ซื่อแม่ไปเฮ็ดเวียกคือเขาก็สิบ่ปากบ่ว่าดอก
เปียกแล้วเนาะ เจ้เจ้ด่าผัวให้ฟังแหน่ เอ้าอยู่ซื่อสิมาให้กันด่าผัว ยายค่าย เอฟ ซี บอกว่าด่าผัวให้ฟังแหน่ด่าจั่งใดล่ะ
เอฟซีว่าบ่
เออ
ข้าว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 มาข้าวมาข้าวแค่ยังมาข้าว
<laughs> นั่นเด้ยายค่ายด่าให้ฟังแล้ว
นี่แล้วไป
เออ
มาข้าวมาข้าวระวังเด้อบัดนี้แล่นก่อนมันนี่
<laughs> ด่าเขาแล้วแล่นติ
แล่นกันเด้อแล่นก่อน
แล้วบอกให้ด่าจะได้คนบ่เคยปล่อยคน
บ่แล่นเลย
เออ
มาข้าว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 
โอ้ยแต่ปล่อยคนบ่เป็นว่าติ
ควร
บ้าที่นี่แล้วคือขี่รถหนังแม่มันที่แบบนี่หนังมันว่าแม่นแล้วขี่รถไฟฟ้ามาแต่ก็ยังส่งให้ไปดูว่าไปโอ้ยเสียใจเลยไปขี่รถไปเอาป่าเขาฟังไปแม่อันนี้บุญ
อิหยังรถรถไฟฟ้านั่นน่ะ บ่นั่นเดะเลา
แล้วถึงฟังก่อนที่จะไปเอา
เจ้าคือได้ยินเพิ่นร้องบอกเจ้าติ
เอ้ยอย่าไปสิย่างไปเขาบอกก็สิซื้อปะนั่นติเดี๋ยวนี้เขาก็สิย่างไปติคันเขาบอกเขาก็ขี่รถตัว
เอ้า จักแหล้ว
จะไปสิไปซื้อปะนั่นกับคนนั่น
อืม สวัสดีค่ะสวัสดีคนดูสิบคนดู
ป้า เอียเปียกเบิดแม่
วุ้นเปียกเบิดคือกัน
เปียกเบิด
คนหาปลานี่บ่เมื่อยคือคนนั่งเบิ่งแหน่บ่
บ่เมื่อยแล้วเนาะ
บัดเรานั่งเบิ่งเขาเราคือเมื่อยคัน
เขาฮ้อนเด้บ่
<laughs> เขา
เอาเอาอีหลีเด้อยู่ตรงนั้นนี่เออขึ้นมาทางนี้ก็เอาคือเก่านี่
เขา เขา อั่น หาปลา เรานั่งเบิ่งเราเมื่อยกว่าคนหา เบิดมื้อเนาะบ่ขึ้นจากน้ำเนาะ มักเสียงหัวเจ้ว่าซั้นฮ้วย ขอบคุณค่ะ
อืม
<chuckles> เจ้าอึดแนวมักแล้วติ เจ้ามามักหยังเสียงหัว
มักเพิ่นหัว
<chuckles> ร้อยวันพันปีบ่เคย อั่น ไลฟ์สดใน YouTube จักเทื่อ
เอาหยังมาอีก บ่ฮงสุก
ว้าว
ไปลักพิษของผู้ใดล่ะอีแม่อยู่กลางทางขวมคือบ่เอาออกแน่เขาสิว่าลักคน
เหลืองปาน บักหุ่งสุกเหลืองปานผ้าเหลืองหลวงพ่ออยู่วัด
มีตลาดนัดบ่แนกแนกมีตลาดนัดบ่อันบ่ซื้อ
ตลาดนัดไส
ยาบ่ฮู้บ่ซื้อบักม่วงแก้วแหมบักม่วงแก้วเฮือมากินแหน่
เบิ่งมื้อนี้วันหยังวันอังคารเดะเนาะ เอ้า บ่ค่อยหลงบ่
พ่อใหญ่การน่ะล่ะดาววันจันทร์กับวันพุธตลาดดาวนะเขาเจ้าคือวันเสาร์ดอก
ลูกหัวหงอก
อู้ยบ่บักฮุงสุกแหม
โอ้ไปเห็นหัวหงอก
นั่น อันตำกล้วยข้อยงุมไว้อยู่ถังน้ำมัน
กลับมาใหม่บ่
ก็ยังว่าข้อยหัว
ชาติชาติมันว่าอยู่โน่นสุวรรณหน่วยสิบบาทมันคือบ่พาเมียขี่รถไปซื้อบุ
เย็ก เดี๋ยว ยังว่าวุ่นหัวเราะยายคายอั่น เขาให้ถอนผมงอก อั่น ได้หยิบแว่นตามาใส่ก็เลยว่าเจ้าสายตาเดียวกันติซั้นดอก บ่เห็นหุ่งเดะพะนะ
โอ้ยนอนบ่ได้ดอกใจขี้ขาดเบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งเปียกเบิดแล้วเบิ่ง
บอกตี๋ลงคลิปแหน่ครับลงอยู่เดะจ้าลงทุกวันลงตลอดนะคะ
ฮ้อนไปจะว่าเป็นจั่งใด
หรือว่ามันไม่แจ้งเตือนมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปละปลานั่น
เออ
พี่
เออ เอิ้นเอาปลาแหน่
เอาปลาขึ้นมาทำไม
ไปรอรอฟังก่อนไปรอรอฟังอีกทีรถไฟดอก
เอาปลาขึ้นมาเด้อจ้าเด้อ
เออ เก็บค่าผ่านด่านก่อน
ไปดอกข่อยสิย่างไปหยัง
บาทละร้อยบาทละร้อย
เออ บัดนี้ผู้เขาขึ้นมาเขาผู้เขาผู้ผู้เอาปลาไปทางพู้นว่าติ ผู้แบกแหมาทางนี้บ่ได้ดอกยายติ <laughs>
แต่ไหนมันก็ได้แล้วล่ะปลาที่นี่มันถูกถูกอยู่
เผาโรยเกลือหนาหนาเนาะ ตำแจ่วฟ้าผ่าบัดนี้เอ้อ
ฮะ
คนตำปะ คนตำแจ่วก็มาแล้วแหม <chuckles> ตำแจ่วฟ้าผ่าแหมเผาตัวใหญ่ใหญ่เนาะ
ไม่ได้ดอกลูกพี่เอ้ย
อื้อ เนื้อหวานหวานบัดนี้
แกได้ดอกคุยตลาดตลาดมาโลด
เขาสิ เขาสิแก้แหแหละ มาให้เจ้าสลิด
ใจสติท่านมาเลยสิบุญ
นั่นอยู่ปากส้วม โอ๊ย อยู่ปากส้วมพะนะ อยู่ปากท่อหม้องหั้นนั่นน่ะ
แล้วพ่อพ่อถามแม่พ่ออยู่หันแล้วบ่ยางอ้อมมาป่านั่นน่ะ
มันมีหยังล่ะอยู่วันหัน
จักแหล้วมันก็สินั่งเบิ่งเขานั่นตั่ว
บอกแล้วอ้อมมาป่านั่นน่ะการมานะ
ยายคล้ายคือเสียงใหญ่แท้เอ้าผู้ใดคือรู้จักยายคล้ายวะ
อ้อมดอกคือว่าสิขี่รถไปเอาดอกเดี๋ยวให้เราไปรอฟังก่อน
ฮะ
ผู้ใด
บ่รู้
เราทำให้หนัง
ข้อยไลฟ์สดอยู่นี่มีคนว่ายายคล้ายคือเสียงใหญ่แท้ว่าซั้น
บอย
เกรียงโคตร
หมู่อยู่นี่มีแต่คนเสียงใหญ่ๆ
เดี๋ยวเด้อ <laughs> เดี๋ยว
อืม
ชื่อว่าจั่งซี้แหม เกียงโคตรมหาปลัยผู้ใดล่ะ เจ้ามี เอฟ ซี จะบอกยายไข่ <laughs> เอาเขาบอกว่ายายไข่ยายไข่คือเสียงไงแท้
เขาว่าคนเสียงน้อยของก็น้อย นี่ล่ะคนเสียงน้อยอีหลี
<laughs> เออ เห็นเนาะ
เนี่ยมึงเด้อบุญคันเราไปไกลๆข้างนอก
ย่างเรายังอยู่หม้องเก่าอยู่
มันน้ำหาว่ะยายไข่
มันเป็นหยังน่ะจะขี่รถไปบ่ได้
เออ
มันเป็นหยัง เอามันท่าหยัง
มันตัด
ฮะ
ไปได้ฮอดนั้น
พี่อ้อมเขาต้องพี่อ้อม ลัดไว้แบบใด
ก็ขุดให้น้ำไปแหม ขุดทางให้น้ำลงไปนาทางพุ่นแหม
พอน้ำ
เอาหน้าที่ไปวางต้นทอนเขาที่ก็บ่ได้ถึงต้นทอนเขา
ไปได้ ไปสุดฮอดศาลตะปู
เออ เออกระรถเขาทำมันแหมน่าบ่ได้อ้อมสิไปบ่ได้
กลับได้บ่บัดนี้
ฮะ
พอตะปูกลับได้บ่
กลับได้เบิดนั่นล่ะกลับได้หมดแล้วที่บ่ได้
<laughs> อย่าคือข่อยเด้อ
กลับได้บ่กลับเรื่องหนองจืด
อย่าบอก อย่าคือข่อยเด้อขับรถแต่ว่ากลับรถบ่เป็น
ก็กลับไปลงหนองเลย
คนซื้อไปก็สินอน
คือบ่บ่คือบ่ป้อนขนมเลยบ่ มีซาวางไหนนี่บ่ เอามันจำ อะไร
แล้วซั้นเจ้าใส่เกิบเบอร์ใด
ไหนนี่ใส่เบอร์เจ็ดบ่อันนี้ซื้อมาใส่ในขี้ตุ่มซื้อได้นี่
สี่สิบสี่เอ็ดบ่ บ่ ขอ ขอเหลียวเบิ่งคือ
สี่สิบเก้าบาทใส่ได้สองปีสี่ไป
บ่คือสิมาทนทานชีวิตแท้
ฮะ
เกิบสู้ชีวิตกว่าคน
มีคนทวงหลายคนแล้วเด้นี่
บ่ วุ้นเห็นทรงเกิบคือตีนวุ้น
แบบบ่เอส
วุ้นตีนยาว
ใส่เบอร์เจ็ดเนาะกินพอสิกินใหญ่ๆแต่บ่บ่ยอม
เห็นว่า
อืม เฮ็ดจังซี่ก็เตะปากคนเจ็บอยู่
<laughs>
<laughs> แต่ดอกว่า
อิ๊ว
โอ้โหทราบเลย แค่จะลกเอาอีหยังดอก มันลกให้ยาพี่น้องยาเต็มหัวอยู่ว่าลกลูกใจว่าลกผมดำบอกโลน้องแม่น่ะอย่าไปลกผมงอก
เออ ผมหงอกมันหลายกว่าผมดำว่าติ
แม่นต่อไปมันก็สิเจ้างอกเพราะเฮาลกผมดำออก
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู สิบสอง คนดู ร้อยวันพันปีบ่เคยได้มาไลฟ์สด มื้อนี้อารมณ์ดี
หมดคุณนายหมดแดงขึ้นเจ้าเด้อคุณนาย
แต่ว่าคือจั่งโทรศัพท์คือร้อนแท้บุ เดี๋ยวสิปิดไลฟ์สดก่อนเด้อซั้นพี่น้อง โดนโดนได้มาไลฟ์สดพอได้เว้านัวหัวม่วน
ป้าถูกเปียก
เดี๋ยวให้หมุนกล้องมาให้เบิ่งหน้าก่อน
จ้า ไปรอๆกลางก่อนสิไปเอาให้
สวัสดีค่ะ แดดร้อนแรงเบิ่งสภาพวุ่นหีหน้าหีตา พยายามว่าแม่นยามหลวงคอ อันนี้คือชุดถ่ายคลิปนะคะ ใส่คลิป โอ้ ถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปก็สิประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ ไอ้นี่กัน กัน ยู วี นะคะ คันออกท่งออกท่าก็นี่แหละสไตล์ ฮีหน้าใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาว พาไปดูตี๋เล็กน้อย พาไปเบิ่งตี๋เล็กพู้น ตี๋เล็กมันนอนอยู่พู้นน่ะ มันนอนอยู่ปากท่อพู้น พู้นหมู่เจ้าเห็นบ่ นั่นนั่นตี๋เล็กเห็นบ่นั่นเดี๋ยวซูมให้เบิ่งนั่นมันนอนอยู่นั่น นอนรอจับปลา ป๋าเจาะเป็นคนเอาปลามาส่ง
หาไม้ไปจอดลงหัน
ไปล่ะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่จั่งใดก็อย่าลืมเบิ่งคลิปติดตามกดไลก์กดแชร์ให้วุ้นแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ